โอเคเดี๋ยวผมมาเริ่มคำถามแรกกันเลย14เหม็นเองว่าลองเล่น Roblox เปิดมาก็ลองเล่นเกมเลยเล่นโปร PP ให้ดูนะครับ เล่นไม่เป็นครับเล่นแต่โปร Free Fire ทำไมไม่ลงคลิปบ่อยๆครับเพราะก็แบบก็นี่แหละก็ ขี้เกียจอะ Q&A ดราม่าพิเศษหมายเบสบวก3จริงไหมครับโอเคมีคนเมนแทนผมละ อ้ายกินข้าวกับอีหยังกินข้าวกับข้าว Q&A 1,000 sub มีแนวทางว่าจะทำอะไรต่อหรือทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่มีอะไรทำแล้ว Q&A มีแผนจะซื้อรถคันใหม่ไหมครับ ไม่น่าจะมีครับ เพราะว่าตอนนี้น่าจะตีอาวุธก่อนอะคอมสเปคอะไรครับ i3 gen 10 มั้งแล้วก็การ์ดจอ Rx 580 เป็นของค่ายแดงแล้วก็แรม 16 จิก Q&A พี่ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ชื่อทาวินครับทาวินอันนี้ชื่อจริงนะ อายุ 16 ขวบครับโปรโมทช่องให้หน่อยครับ โปรโมทช่องให้หน่อยเคิร์ฟมาเดี๋ยวผมไล่ดูเลย ไหนวะมีแต่ไฟ C ไฟ Z น่ะ เย้ทำไมรุ่นไฟ C วะ
ผมก็จะจอดเรือไว้ตรงนี้นะครับ
เสียงดังเกิน
จบแล้วขึ้นไปจกเลย
อ่ะ ขึ้นไปจก โหเสียงเอฟเฟกต์ดังเกิน ดังกว่าเสียงพูดอีก มาไงต่อ โอเคอย่างนี้แล้วไงต่อ ขึ้นไปจกเหรอ่ะ เชี่ยโคตรพยายาม นี่ปะอ๋ออันนี้กัญชา
เราอยู่
<laughs> ขนกัญชาแล้วแบบใช้เรือหนีอะ ไหนวะเป็นไงวะขาวๆเอ้ยขาวๆเหมือนขี้เลย
เราก็ไม่อยู่
ไป
เราต้องอยู่ใกล้ๆไว้อะไม่งั้นอยู่ไกลกูโดนแน่
เอ้ยโดนแน่เลย
ขออนุญาตอยู่ใกล้ตำรวจมา
ไหนวะตำรวจมาตอนไหน
เอ๊ะตึงว่ะตึงทำรวจ
ไอ้เหี้ยตลอดมาตลอดขับมอเตอร์ไซค์
รวบว่ะ มา
ไหนวะ
เย้ตึงว่ะตึงเย้
<laughs> หน้าตาเราเหมือนขี้เลย
วายเหี้ยกูเพิ่งพูดแม่งมาแล้ว
มันโดดน้ำหนี
เฮียเพิ่งพูดจบเมื่อกี้สัส
เอ๊ะไปวะเอ๊ะขึ้นเรือวะ
เพิ่งพูดจบเมื่อกี้แม่งมาแล้วไอ้เหี้ยขึ้นดิ
เออขึ้นดีทำไมไม่ขึ้นวะ
หายแล้วขึ้นมาได้
ว่าแล้วขึ้นไม่ได้
เอา
เอาอย่าพบคนติดเรือ
เอาหายแล้ว
<laughs> โอ้ชิบหายแล้ว
เฮ้ยขึ้นแล้ว
โอเคได้ขึ้นละ
ตำรวจอยากโดนตำรวจ
ไงวะ โดนปะสรุปโดนปะ สรุปไม่โดนอ่ะ
ก็จะทำให้นะครับเวลา
เอ๊ะมาคลิปแรก
ก็เนี่ยไปหาดูได้เดี๋ยว ให้อันนี้เดี๋ยวให้ลิงก์ช่องไว้ใต้คลิปนี้ปะคำถามก็มีแค่นี้ละก็ โอเคปิดคลิปแค่นี้แหละ